สวัสดีค่ะนักเรียน ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบประสาทกันนะคะ หลังจากครั้งที่แล้วเราเรียนเรื่องระบบประสาทส่วนกลางกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบประสาทส่วนปลายกันนะคะ เรามาทบทวนระบบประสาทส่วนกลางกันก่อนนะคะ อวัยวะแรกในระบบประสาทส่วนกลางคืออะไรคะ สมองใช่ไหมคะ ซึ่งสมองก็จะแบ่งออกเป็นสามส่วนหลักๆด้วยกันได้แก่อะไรบ้างคะ ส่วนแรกคือสมองส่วนหน้านะคะ ส่วนที่สองคือสมองส่วนกลางนะคะ และส่วนที่สามคือสมองส่วนท้ายนะคะ เรามาดูกันที่สมองส่วนหน้ากันก่อนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าสมองส่วนหน้าประกอบไปด้วยส่วนไหนบ้าง และแต่ละส่วนทำหน้าที่อะไร สมองส่วนหน้านะคะจะประกอบไปด้วยเซรีบัม ทาลามัส และไฮโปทาลามัสใช่ไหมคะ แล้วเซรีบัมนะคะทำหน้าที่อะไร พอจะจำกันได้ไหมคะ เซรีบัมทำหน้าที่เกี่ยวกับความคิด ความจำ เชาวน์ปัญญา และการรับรู้ความรู้สึก ไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นหรือการได้ยินเป็นต้นนะคะ แล้วทาลามัสล่ะคะทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ทาลามัสทำหน้าที่เกี่ยวกับรวบรวมและแยกแยะกระแสประสาทที่ผ่านไปยังสมองใช่ไหมคะ ไฮโปทาลามัสล่ะคะทำหน้าที่อะไร นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะ ไฮโปทาลามัสทำหน้าที่เกี่ยวกับเป็นศูนย์ควบคุมกระบวนการต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นของหัวใจ หรือความต้องการพื้นฐานของร่างกายเป็นต้นนะคะ เรามาต่อกันที่สมองส่วนกลางกันนะคะ สมองส่วนกลางคือบริเวณไหนคะ บริเวณนี้นั่นเองนะคะ แล้วนักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะว่าสมองส่วนกลางนั้นมีหน้าที่ทำอะไร สมองส่วนกลางนะคะ มีหน้าที่ในการมองเห็นและการได้ยิน และสมองส่วนกลางนี้ทำหน้าที่แตกต่างจากสมองส่วนหน้าในเรื่องของการมองเห็นและการได้ยินยังไง ยกตัวอย่างเช่น การมองเห็นในสมองส่วนกลางนะคะ จะเป็นในลักษณะของทางกายภาพ อย่างเช่น การหดและขยายตัวของรูม่านตาเมื่อได้รับแสง แต่ในส่วนของสมองส่วนหน้าจะเป็นในด้านของการรับรู้ความรู้สึกในการมองเห็น อย่างเช่นบอกได้ว่าสิ่งที่เห็นนั้นมีลักษณะขนาดและรูปร่างเป็นยังไงนะคะ เรามาต่อกันที่สมองส่วนสุดท้าย นั่นก็คือสมองส่วนท้ายนั่นเองนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าประกอบไปด้วยส่วนไหนบ้าง ใช่แล้วค่ะ ประกอบไปด้วย พอนส์ เมดัลลาออบลองกาตา และเซรีเบลลัมนะคะ แล้วพอจะจำได้ไหมคะว่าพอนส์มีหน้าที่ทำอะไร พอนส์นะคะ มีหน้าที่ในการควบคุมการเคลื่อนไหวของใบหน้า ยกตัวอย่างเช่น การเคี้ยว รวมไปถึงการควบคุมการหายใจด้วยนะคะ แล้วเมดัลลาออบลองกาตาล่ะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร จำได้ไหมเอ่ย ทำหน้าที่เกี่ยวกับ การควบคุมระบบประสาทอัตโนมัติ ยกตัวอย่างเช่น การ จาม การสะอึก เป็นต้นใช่ไหมคะ และเซริเบลลัมล่ะคะ ทำหน้าที่เกี่ยวกับอะไร ทำหน้าที่เกี่ยวกับการประสานงาน การเคลื่อนไหวของร่างกาย รวมไปถึงการทรงตัวของร่างกายด้วยนะคะ เรามาดูอวัยวะในส่วนสุดท้ายของระบบประสาทส่วนกลางกันนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมคะว่าคืออะไร ไขสันหลังนั่นเองนะคะ ไขสันหลังอยู่บริเวณไหนคะ อยู่ภายในกระดูกสันหลังนะคะ แล้วทำหน้าที่อะไรคะ นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ไขสันหลังนะคะ มีหน้าที่เกี่ยวกับการรับรู้และกระตุ้นความรู้สึกนะคะ ที่ได้รับจากสิ่งเร้า แล้วส่งผ่านไปยังกระแสประสาทที่กระจายอยู่ในส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เพื่อให้ระบบของร่างกายทำงานเป็นปกติ และสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกได้นะคะ เราจะมาเข้าสู่เนื้อหาที่เราต้องเรียนในวันนี้นะคะ ระบบประสาทส่วนปลาย ระบบประสาทส่วนปลายนะคะทำหน้าที่รับและนำความรู้สึกเข้าสู่ระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งจะประกอบไปด้วยเส้นใยประสาทต่างๆมากมายทั่วร่างกายนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองส่วนหลักๆด้วยกัน ส่วนแรกก็คือ เส้นประสาทสมอง ส่วนที่สอง เส้นประสาทไขสันหลังนั่นเองนะคะ เรามาเริ่มกันที่เส้นประสาทสมองกันก่อนนะคะ จากภาพนักเรียนบอกครูได้ไหมเอ่ยว่าเส้นประสาทสมองมีทั้งหมดกี่คู่ สิบสอง คู่นะคะ เส้นประสาททุกส่วนนะคะ จะแยกออกมาเป็นคู่ๆเพื่อรับสัญญาณ ความรู้สึก และออกคำสั่งควบคุมหน่วยปฏิบัติงานให้ตอบสนองต่อสิ่งเร้าต่างๆนะคะ ในส่วนที่สอง เส้นประสาทไขสันหลัง เส้นประสาทไขสันหลังนะคะ เป็นเส้นประสาทที่แยกออกมาจากไขสันหลัง มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด คู่ ทำหน้าที่รับความรู้สึก และสั่งการไปยังหน่วยปฏิบัติงาน ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อใช่ไหมคะ หรือต่อมต่างๆนั่นเอง เมื่อพูดถึงเส้นประสาท เราก็ต้องพูดถึงการส่งกระแสประสาทใช่ไหมคะ การส่งกระแสประสาทจะต้องอาศัยเซลล์ประสาทที่ประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆ ก็คือตัวเซลล์กับใยประสาทนั่นเอง ตัวเซลล์นะคะ จะมีลักษณะคล้ายเซลล์ทั่วไปเลย ทำหน้าที่ในการสร้างพลังงาน สังเคราะห์โปรตีน เป็นสารสื่อประสาท และทำหน้าที่ควบคุมการเจริญเติบโต รวมไปถึงกระบวนการเมตาบอลิซึมของเซลล์ประสาทด้วย ในส่วนของใยประสาทนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเภท ประเภทแรกก็คือแอกซอนนะคะ แอกซอนนะคะเป็นใยประสาทที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ โดยในแอกซอนนะคะจะมีเยื่อไมอีลินทำหน้าที่เป็นสารจำพวกไขมันนะคะ ซึ่งมีคุณสมบัติในการเป็นฉนวนไฟฟ้า ทำให้กระแสประสาทในแอกซอนสามารถส่งผ่านและเคลื่อนที่ไปได้อย่างรวดเร็ว ใยประสาทประเภทที่สองคือ เดนไดรต์นะคะ เดนไดรต์นะคะ เป็นใยประสาทที่ทำหน้าที่นำกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์นั่นเอง เซลล์ประสาทนะคะจะแบ่งตามการทำหน้าที่ได้สามประเภท ได้แก่ เซลล์ประสาทประสานงาน เซลล์ประสาทรับความรู้สึก และเซลล์ประสาทสั่งการ โดยแต่ละเซลล์ประสาทจะมีหน้าที่แตกต่างกันยังไง เราจะมาดูในหน้าถัดไปกันนะคะ เซลล์ประสาทประสานงาน จากภาพนะคะ เซลล์ประสาทประสานงานเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้วที่จะทำหน้าที่เชื่อมโยงกระแสประสาทจากเซลล์ประสาทรับความรู้สึก และเซลล์ประสาทสั่งการเข้าด้วยกันนะคะ จะพบอยู่ในระบบประสาทส่วนกลาง ซึ่งเซลล์ประสาทประเภทนี้อาจมีความยาวเพียงแค่ สี่ถึงห้า ไมโครเมตรเท่านั้นนะคะ เซลล์ประสาทรับความรู้สึก จากภาพนะคะ เซลล์ประสาทรับความรู้สึกนะคะ เป็นเซลล์ประสาทขั้วเดียว หรือสองขั้วนะคะ ทำหน้าที่รับกระแสความรู้สึกเข้าสู่เซลล์ในสมองหรือไขสันหลัง นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าเซลล์ประสาทประเภทนี้เนี่ยรับความรู้สึกมาจากไหน มาจากอวัยวะสัมผัสนั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นได้แก่อะไรบ้างคะ หูใช่ไหม ตา จมูก แล้วก็ผิวหนังเป็นต้นใช่ไหมคะ เซลล์ประสาทสั่งการ จากภาพนะคะ เซลล์ประสาทสั่งการเป็นเซลล์ประสาทหลายขั้วที่ทำหน้าที่ในการนำกระแสประสาทจากเซลล์ในสมอง หรือไขสันหลัง ส่งต่อไปยังหน่วยปฏิบัติการ เพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆ ได้แก่อะไรบ้างคะ นักเรียนพอจะทราบไหมเอ่ย ก็อย่างเช่น กล้ามเนื้อแขนขาเป็นต้นนะคะ การส่งกระแสประสาท จากภาพนักเรียนอธิบายการส่งกระแสประสาทได้ว่ายังไงบ้างคะ การส่งกระแสประสาทนะคะ จะต้องผ่านจุดประสานที่เราเรียกว่าช่องไซแนปส์ ซึ่งกระแสประสาทก็จะเคลื่อนที่มาบริเวณปลายแอกซอน โดยภายในแอกซอนก็จะมีถุงบรรจุสารสื่อประสาท เมื่อถุงบรรจุสารสื่อประสาทเคลื่อนที่มาบริเวณปลายแอกซอน มันจะทำการเชื่อมเข้ากับเยื่อหุ้มเซลล์ก่อนถึงบริเวณช่องไซแนปส์ จากนั้นจะทำการหลั่งสารเพื่อไปกระตุ้นให้เกิดกระแสประสาทที่บริเวณปลายเดนไดรต์ของอีกเซลล์หนึ่ง ซึ่งบริเวณปลายเดนไดรต์ก็จะมีตัวรับที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทอยู่ก่อนแล้ว โดยปฏิกิริยานี้นะคะ จะเกิดขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนกว่าจะไปถึงหน่วยที่ทำหน้าที่รับคำสั่ง ก็ยกตัวอย่างเช่น กล้ามเนื้อเป็นต้นนะคะ เมื่อพูดถึงระบบประสาท เราก็ต้องพูดถึงปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ใช่ไหมคะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าปฏิกิริยารีเฟล็กซ์นี้คืออะไร ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์นะคะ เป็นการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยอยู่นอกเหนือการควบคุมของอำนาจจิตใจนะคะ จะเกิดขึ้นอย่างฉับพลันทันที เพื่อเป็นการตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้น หรือสิ่งเร้าที่มากระทบต่อร่างกายของเรานะคะ ยกตัวอย่างเช่น กรณีเตารีดดาดนะคะ เวลาที่มือเรานะคะ หรือผิวหนังของเราไปสัมผัสโดนเตารีดที่มีความร้อนอยู่ มันจะกระตุกหรือชักกลับใช่ไหมคะ หรือในกรณีที่สอง เวลาที่เราเคาะบริเวณหัวเข่านะคะ ขาของเราจะกระตุกยกขึ้นใช่ไหมคะ ทั้งสองกรณีนี้เราเรียกว่าปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ ซึ่งประโยชน์ของปฏิกิริยานี้ก็คือเพื่อป้องกันและหลีกเลี่ยงอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับร่างกายของเรานะคะ โดยปฏิกิริยานี้จะทำงานอย่างรวดเร็วและไม่ใช้เวลามากนะคะ เรามาดูแนวทางการดูแลรักษาระบบประสาทกันนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าระบบประสาทนั้นมีความสำคัญกับเรายังไงนะคะ ข้อแรกนะคะ ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุหรือการกระทบกระเทือนที่จะมีผลกระทบบริเวณศีรษะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่เราขับขี่รถจักรยานยนต์นะคะ เราจะต้องใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมคะ เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นบนท้องถนนนะคะ และอาจจะส่งผลกระทบต่อบริเวณศีรษะของเรานั่นเองนะคะ ข้อสอง บำรุงรักษาร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์ เลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการครบห้าหมู่ นักเรียนพอทราบไหมคะว่าอาหารหลักห้าหมู่นี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ใช่แล้วค่ะ ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน และเกลือแร่ใช่ไหมคะ ข้อสาม งดอาหารที่หวานจัด เค็มจัด และอาหารมันนะคะ ซึ่งอาหารเหล่านี้นะคะ นอกจากจะส่งผลกระทบต่อระบบประสาทของเราแล้วนะคะ ยังนำมาซึ่งโรคอื่นๆอีกมากมายนะคะ อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคไต หรือโรคคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดใช่ไหมคะ เรามาดูแนวทางการดูแลรักษาระบบประสาทกันต่อนะคะ ในข้อสี่ หมั่นดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ และตรวจสอบอวัยวะรับความรู้สึกของระบบประสาท ยกตัวอย่างเช่น นักเรียนพอจะทราบไหมคะว่ายกตัวอย่างได้ว่าอะไรบ้าง หูใช่ไหมคะ ตา จมูกรับกลิ่นใช่ไหมคะ แล้วก็ลิ้นรับรสนะคะ ข้อห้า หลีกเลี่ยงการรับประทานยากล่อมประสาทหรือยาที่มีผลต่อการทำงานของเซลล์ประสาท ยกตัวอย่างเช่น ยานอนหลับใช่ไหมคะ ถ้าทานในปริมาณที่มากเกินไปนะคะ จะส่งผลเสียต่อเซลล์ประสาทของเรานะคะ หลังจากที่เราเรียนเกี่ยวกับระบบประสาทส่วนปลายกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดเพื่อทบทวนความเข้าใจในเนื้อหากันนะคะ จากโจทย์นะคะ ให้นักเรียนจับคู่ข้อความทางด้านซ้ายมือ กับความหมายทางขวามือให้ถูกต้องนะคะ ข้อความทางด้านซ้ายมือมีอะไรบ้างคะ หนึ่ง ถุงบรรจุสารสื่อประสาท สอง แอกซอน สาม เดนไดรต์ สี่ ไซแนปส์ และ ห้า รีเฟล็กซ์ และความหมายทางขวามือมีอะไรบ้างคะ A อยู่บริเวณปลายของแอกซอน B ทำหน้าที่รับกระแสประสาท C บริเวณที่มีการประสานกันในระหว่างการส่งกระแสประสาท D ทำหน้าที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ และ E ปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแทบฉับพลันทันที ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันนะคะ ข้อแรก ถุงบรรจุสารสื่อประสาทต้องคู่กับข้อไหนคะ ข้อ A นะคะ ถุงบรรจุสารสื่อประสาทก็คือส่วนที่อยู่บริเวณปลายของแอกซอน ข้อสอง แอกซอนต้องคู่กับข้อไหนเอ่ย ข้อ D นะคะ ทำหน้าที่นำกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ แล้วข้อสามล่ะคะ เดนไดรต์ต้องคู่กับข้อไหนคะ ข้อ B นะคะ ทำหน้าที่รับกระแสประสาทนะคะ ข้อสี่ ไซแนปส์ต้องคู่กับข้อไหนคะ ข้อ C นะคะ บริเวณที่มีการประสานกันระหว่างการส่งกระแสประสาท และข้อห้า รีเฟล็กซ์ต้องคู่กับข้อไหนคะ ข้อ E นะคะ เป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นแทบฉับพลันทันทีนะคะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหม ยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เราโดนเตารีดดาดมือใช่ไหมคะ เราจะรีบเอามือออกทันทีเลย นักเรียนทำถูกไปทั้งหมดกี่ข้อคะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในส่วนของระบบประสาทส่วนปลาย ซึ่งก็ประกอบไปด้วยเส้นประสาทสมอง เส้นประสาทไขสันหลังใช่ไหมคะ แล้วมีอะไรอีกคะ เซลล์ประสาทใช่ไหมคะ เซลล์ประสาทก็จะแบ่งออกไปเป็นอีกสามประเภท มีอะไรอีกคะ รูปแบบการส่งกระแสประสาท ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์ และแนวทางการดูแลรักษาระบบประสาทใช่ไหมคะ ครูอยากให้นักเรียนกลับไปทบทวนในเนื้อหานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ